สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะทำ Vlog Day นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะ บางคนละกันอาจจะสงสัยว่าแบบ Vlog คืออะไร V L O G คืออะไรใช่ไหมคะ Vlog เนี่ยมันก็คือวิดีโอบวกบล็อกบล็อกคือเขาจะเขียนเว็บไซต์ใช่ไหมเขาเรียกว่าเขียนบล็อกเนี่ยบล็อกคือการเขียนแบบเหมือนเล่าเรื่องอะว่าเราไปทำอะไรคือกิจกรรมของเรานี่คือคนก็จะเขียนเป็นบล็อกใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันก็พัฒนาว่าบางทีคนไม่ได้ชอบอ่าน ก็เลยเอาวิดีโออะไปบวกกับการใส่บล็อกเป็น vlog นะคะก็เลยเป็นวิดีโอบวกบล็อกมันก็เลยเป็น vlog นะคะเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะ ก็วันนี้เนี่ยครูมีสอน private group นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำเป็นคลิป vlog day นะคะ ว่าเอ้ยเรามีกิจกรรมอะไรบ้างก็ตามไปดูกันเนาะก็ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ทาปาก เพราะว่าเอ่อมีสูตรมาแขวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราใส่สูทนะ แล้วก็มีเอ่อซาลาเปานะคะ เว็บมาเดี๋ยวจะกินซาลาเปาก่อนแล้วค่อยทาปากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ครูกำลังจะไปรับครูเดียวที่บ้านนะคะ เพราะว่าครูเดียวเป็นน้องสาวครูเองนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะคะ ก็ไปดูกันว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับหนึ่งวันของครูนะคะ แล้วก็ใครที่ติดตามกันก็สามารถเอาไป adapt ใช้ทำเป็น Vlog Day ได้นะ Vlog Day มันสามารถใช้เป็นเสียงพากย์ก็ได้ หรือว่าเป็นอัดเป็นแบบจริงๆจังๆเหมือนเหมือนคลิปนี้นะคะ แต่ว่าข้อแตกต่างคือเวลาที่เราอัดแบบมีเสียงพูดของเราด้วยเนี่ย มันมีความเรียวมากกว่า มันได้ได้เห็นบรรยากาศได้อะไรมากกว่านะคะ ก็ลองดูว่าตัวเองถนัดแบบไหนนะคะตตามไปดูกันเลยนะคะ รับคนเดียวแล้วนะคะ <laughs> นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้ซ้อนแสงซ้อนแสงซ้อนแสง ซ้อนแสงซ้อนแสงปาเอาของกันได้เลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ จอดชั้นสามนะคะ แล้วก็อันนี้โค้ชจี๊บของเรามีหมวกอ่ะเรามีหมวกด้วยนะคะ เราไม่บอกหรอกว่ามีหมวกออกมาทำไมนะคะ นี่ครูเดียวนะคะ
นะคะ
เออ มาเดี๋ยวนี่นะคะ เกือกอยู่นี่เดี๋ยวใส่เกือกก่อน ตอนนี้ใส่รองเท้าแตะอยู่นะคะ ใส่รองเท้าแตะอยู่ที่ตอนนี้ก็อยู่ที่ไทยประกันนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะ เราก็กำลังจะถ่ายรูปกันข้างหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการถ่ายรูปข้างหลังกัน ไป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 นี่นี่นี่ ฮะอืม สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราให้นักเรียนนะ ช่วงอืม สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็ให้ทำเวิร์กช็อปแบ่งกลุ่มกันนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ นี่ ตืดตืดตืด
Question mark อะครับ เวลาคนเรามองเห็นมันจะเกิดคำถามขึ้นในใจเมื่อเราเห็นสัญลักษณ์
กลุ่มนี้ได้หัวข้ออะไรคะ
ปัญหาที่เจอเกี่ยวกับประกัน
ปัญหา
ที่คนต้อง
เขาต้องเจอใช่ไหมคะ โอเค เกี่ยวกับประกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูเนาะ จืดจืดจืด นี่เราให้แบ่งจาก headline นี้นะคะ แล้วก็ กลุ่มนี้ได้หัวข้ออะไรกันคะ โอเค คิดออกอยู่ปะ
กำลังมันกว้างมากเลยอะกำลังกำลัง
กำลังอันนี้ชื่อกลุ่มอะไรเนี่ย
วันเพ็ญรักเหรียญนภาค่ะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาฟังโอ้มันเป็นรักเหรียญนำพาคืออะไรวะ เออ นะคะอ่ะโอเค กลุ่มนี้ชื่อกลุ่มอะไรคะ ขาย ขบวนการบี้เอ้ยขบวนการบี้นะคะ นี่เราดู เดี๋ยวเรามาดูคอนเทนต์นะอ่ะ นี่นะคะ กลุ่มนี้ได้หัวข้ออะไรกันคะ
ประโยชน์และสิ่งที่
ประโยชน์ใช่ไหมคะ
ประโยชน์และสิ่งที่ต้องรู้
ที่ต้องรู้ โอเค ตอนนี้เขากำลังคิดกันอยู่ค่ะคิดกันอยู่ แล้วก็กลุ่มนี้ อันนี้มือเขียนเหรอคะ มือเขียนนะคะ ชื่อกลุ่มอะไรคะ Six Sense นะคะ โอเค และนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูอีกว่าจะมีอะไรก็คือ เป็นบางช่วงครูก็ไม่สามารถถ่ายได้นะคะ ก็เป็นบล็อกที่บางจังหวะก็คือถ่ายได้นะ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูบรรยากาศถ่ายรูปนะคะมาดูบรรยากาศนี่คือต่อคิวถ่ายรูปอยู่ อัดคลิป อัดคลิปอยู่นะคะทุกคน ถ่ายหรือยังคะ ยังนะคะกำลังต่อแถวถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบดู นี่นะคะ เราก็จะมีถ่ายแบบนี้นะทุกคน
สวยมาก
อันนี้ อันนี้จือปากเรามีกองเชียร์เยอะนะคะ อันนี้ คิด <laughs> แล้วเราก็มีกองเชียร์อยู่ตรงนี้นะคะ กองเชียร์ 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 อ๋อ มีฝ่ายทำผมด้วยนะจุดนี้นะคะ มีฝ่ายทำผมด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าเซ็ตไม่ดีก็จะโกรนโกนออกค่ะ
<laughs>
เมื่อกี้เห็นพอเห็นไอเดียตอนที่
ตอนนี้นะคะเราสอนเสร็จแล้วเรากำลังจะไปหา ส้มตำกินกันนะคะ <laughs> ก็คือเมื่อกี้บอกว่าถามเพราะว่ามีร้านส้มตำแถวไหนบ้างนะคะ นักเรียนบอกว่าเดินออกจากตึกไป ขวามือห้าสิบเมตร จะเจอร้านส้มตำที่ร้านข้างล่างเป็นเอ่อร้านทำผมเนาะเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะคะ
ว่าจะได้กิน
ฮะ
ว่าจะได้กินไหม
ว่าจะได้กินไหมนะคะ
จะเจอไหมก่อน
เจอไหมก่อน เจอไหมก่อนนะคะ
ถ้าหาตึกหาไม่เจอเลยวนสามรอบ
เออ ชอบแบบเดี๋ยวถ้าเกิดชอบแบบ vlog แบบนี้พิมพ์มาบอกด้วยนะ โอเคปะ นี่ ดูบรรยากาศ รอพี่จิ๊บอยู่ตรงร้านกาแฟ
วนสามรอบอะถ้าถ่ายครบสามรอบจะคงมา
เออ
มาทำวนตรงนี้สามรอบ
ชื่อ นี่พี่จิ๊บมาแล้ว ไปพี่จิ๊บ
สะดุดฝาท่อ
เราเดินไปทางนี้
ขวาซ้ายเราลงบันไดไปก่อน
ขวา ตอนนี้เราอยู่ที่โอ้ยเรารู้สึกว่าเราเข้าเมืองปกติเราอยู่บ้านนอก
ดีนะวันนี้วันอาทิตย์นะ
เออ
ใช่
ไม่วันอาทิตย์ร้านเปิดไหมก่อน
เออ
ว้าย สะดุด นี่ เดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เราจะไปกินนู่นนะคะ เราเดินหานู่นกระทะเหล็กนู่นนู่นนู่น
แต่เราต้องให้ไฟมันเขียวก่อนนะคะ
เราก็กำลังจะข้ามถนนกดไฟ
เดี๋ยวเราจะโดนด่าอีก
นะคะ เราก็กดไฟ
เนี่ย เนี่ยเพิ่งขึ้นเหรอ
นี่แล้วก็จะมีตัวเลขเมื่อกี้มันไม่ขึ้น
เมื่อเมื่อกี้มันไม่ขึ้น
เมื่อกี้ไม่มีคนกดหรือเปล่า
เมื่อกี้มีคนกดแต่ว่ามันไม่ขึ้น
นิกกี้ว่าไม่มีคนกด
มีไฟตรงนั้นขึ้นอยู่แต่ว่าแสดงว่าไฟฝั่งนี้ไม่ขึ้น
นี่แล้วเราก็มาถึงกระทะเหล็กนะคะ กินอะไรกันดี นี่เรากินเป็นเซตก็ได้นะ
ไม่มีส้มตำล่ะ
ไม่มีเรากินข้าว
อ่ะไป
ไม่มีเพราะไม่มี
เดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงโน้น และแล้วเราก็ได้มาถึงอาหารของเราแล้วนะคะ นี่ก็คือ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ อะไรเป็ดนะเดียว
ไม่รู้กะเพรา
เออกะเพราเป็ดย่างอันนี้ก็คือกะเพราฮ่องเต้
ไม่ใช่กะเพราคั่วคั่วพริกเกลือปะ
คั่วคั่ว คั่วพริกเกลืออันนี้คือสปาเกตตี้
แอบอันนี้สปาเกตตี้
เดี๋ยวเราจะมากินกันค่ะโซย เดี๋ยวบอกว่าหยุดถ่ายแล้วทีเถอะ
เออ
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อน เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน เราจะปิด vlog ของเราวันนี้แล้วนะคะ ก็คือพี่จีบ๊ายบาย เดี๋ยวบ๊ายบาย ก็คือตอนนี้เราอิ่มแล้วเรากำลังจะเดินไปที่จอดรถนะคะ ก็ปิด vlog วันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิป Vlog Day ประมาณนี้นะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันเนาะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย